M1014 Scorpion Charger นะครับผมก็เข้าตู้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสวยจัดนะครับ เออ สวยไม่พอแถมเท่เลยนะครับ มาพร้อมกับสกินคาตานะโลหิตนะคะ ก็ถามว่าคาตานะโลหิตก็ ใครสนใจจะจัดผมแต่วันนี้จะมาจัดคาตานะโลหิตนะ ซึ่งผมก็สุ่มไปแล้วนะครับ ก็โดนไปคนละกี่เพชรครับท่านผู้ชม เออ ทุกคนโดนไปคนละกี่เพชรครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าผมโดนไปกี่เพชร ก็คือผมโดนไป 679 เพชรเลยนะ เฮ้ย 700 กว่าเพชรเลยนะ 779 เพชรเลยนะคนดู คือแบบว่าคนอื่นเขาโดนไม่ถึง 600 เพชร ทำไมผมโดนดวงซวยจังวะ ตั้งแต่ไอ้ชุดเลดไลท์แล้วเนี่ยคนดู ผมเกลือมาตั้งแต่ชุดนี้แล้วเนี่ยคนดู คนอื่นเขาโดนไม่เยอะ ผมโดนไปเกือบโดนไป 2,000 กว่าเพชรนะคนดู คิดดูเอาเถอะ เอ้ยจะร้องไห้เอาดูผมจะร้องไห้ผมจะร้องไห้นะจริงนะก็ประมาณนี้ครับผมหมดไปเยอะอยู่นะสำหรับตัวนี้ก็จัดมาแล้วครับผมนี่อย่างสวยอย่างเฟี้ยวโคตรตึงโคตร
I'm the leader of the pack.
เท่จัดนี่คาตานะสวยจัดนะครับคนดู นี่ครับคนดู สวยจัดเลยนะฮะ นี่เฟี้ยวจัดโคตรสวยนะคนดู มันก็สวยแต่ว่าผมดูยังไงไม่รู้มันดูบางๆไปคาตานะมันบางไปนะ ใช่ ผมว่ามันดูมันคาตานะมันบางไปมันสู้แบบดูดิ เห็นป่ะ อันนี้มันดูมีแบบว่าออร่าใช่ป่ะ แต่ผมก็ใช้อันนี้แหละ เพราะมันเป็นสายเติมไง มันเป็นคาตานะเติมไง ผมก็เลยใช้แค่นั้นแหละ ไม่ได้เพราะมันเท่เพราะอะไรนะ มันเป็นคาตานะเติมแค่นั้นคำเดียว รู้เรื่องนะครับ ก็ถามว่าใครหมดเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่า พี่ผมเหมาตู้พี่ผมหมดเท่าไหร่นู่นนี่นั่น หรือว่าเป็นเพื่อนๆหรือว่าพี่เป็นเพื่อนๆหรือว่าเป็นอันนี้ก็เป็นรุ่นพี่ก็เถอะนะครับ ก็เหมาหรือเปล่าหรือยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์ได้ครับพูดคุยกันได้ตามปกติเลยส่วนผมเหรอเหมาเยอะจัด โอเค แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือผมอ่ะ ก็จะจัดล้อหมัดเข้านะครับผมปืนไม่โอ8 M10 M1014 Scorpion Charger นี่ผมน่าจะยังไม่ได้เอานะครับ เพราะว่ามันน่าจะเอาไว้ที่หลังนะเพราะว่ามันกิจกรรมมันนานนะ ผมจะล้อมหมัด Scorpion เข้าอยู่นะครับผมหมัดแมงป่องอะไรพวกนี้เข้าตู้แล้วผมก็จะเคลียร์ให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยมาจัด skin ปืนใหญ่ โอ้โหค้าง โอ้โทรศัพท์เป็นไรเนี่ย โอ้โหแบบ
I'm the leader of the pack.
โคตรสุดอะคนดูโทรศัพท์แบบค้างจัด ผมไม่ได้ดันแรงเลยช่วงนี้ เดี๋ยวพาไปดูอัปเดตแต้มได้ว่าแต้มเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่ <laughs> คือสองดาวมายังไม่ได้ดันเลยครับ ก็ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเราไปชมพี่ตาดีกว่าไปแบตจะหมดเดียวคนดู เข้าเกมทีไรแบตผมจะหมดทุกทีเลยเนี่ยหรือเป็นไรเหมือนกันนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็ดูความสวยครับของคาตานะ เวลาฟันครับ ผมว่าก็สวยดีนะ ผมก็ว่า แต่ว่ามันดูเล็กไปแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวนี้เราจะไปเล่นในโซนฟรีสไตล์กันบ้างนะครับสำหรับ ผมจะซื้อปืนที่แบบว่า ผมอันนี้ดีกว่า แบบตึงๆอะนะก็จะเป็นเซตนี้นะครับ ผมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวรหัสด้วยไม่น่าจะ คนก็อยากรู้นะครับว่า โอ้ก็ที่ผมไม่โดนอะ มือมันลื่นมาก โอ้ยทำไมไม่โดนเลยอะ เกินไปป่ะคนดู เด้งนะ โอ้ยไปหนึ่ง ว่าแล้วทำไมยิงไม่โดน โอ้ยกระตุกมาก มันลื่น มันอะไรยังไงไม่รู้อะ ผมยิงใครเขาไม่โดนเลย เป็นไรวะ มันลื่นมากเหรอ เนี่ยนะ ได้มาสองคิวเองอะ ดูอย่ามา มาแล้ว เอาดู มาแล้ว เอาละ โอ้ย ตั้งไอ้บอยกูนะ เม็ดแรกโดนหัว แต่เม็ดต่อไป ต่อดีกว่า คนดูอาจจะชักช้าหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปเอาเปิดท้ายมานะ โอ้ย ก็ดูเขาไม่ใหญ่เลย โอ้โห มาฟักเกอร์ โอ้ มาฟักเกอร์ โอ้ คนดู ผมว่าคลิปนี้น่าจะจบแล้วล่ะ โอ้ มาฟักเกอร์ โอ้ my god โอ้โห กระตุกจัด ลากหัวไม่ขึ้นเลยคนดู เอาจริงนะ เอาจริงนะ โอ้โห อัดตัวอยู่แล้วเว้ย แต่ผมขอพูดเลยหน่อยนะคนดู ก็คือว่าใครยิงหัวไม่คมก็ไม่ต้องยิงหัวหรอกครับ คือเราอัดตัวได้นะ อัดตัวก็ตายนะ ดูนะ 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 อัดตัวเขาอยู่ ไม่ต้องยิงหัวนะครับ หายไปแล้ว วันนี้จะมารีวิวคาตานะใหม่นะ ได้พี่ ตายเหมือนกันนะ อัดตัวตายเหมือนกันนะ ครับ อัดตัวตายเหมือนกัน ไฮไลท์ยิงหัว ไฮไลท์นู่นนั่น ยิงหัวแบบปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง นะ ผมไม่เคยยิงเลย ให้ดูนะ ที่ผมสอนการตั้งค่าไป ในซีซั่นนี้ผมก็ไม่ได้สอนการตั้งค่าเลยนะ บางทีก็ยิงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องยิงหัวก็ได้ ยิงตัวก็ได้ บางคนเจ็บนะ เล่นได้เหมือนกัน ล้านสองเลยอ่ะ เอาดิ อัดตัวเลย เวลาเล่นอะ ไม่ต้องแบบสเต็ปอายุโอเคแบบ โอ้ย อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ ผมบอกเลยว่าสถานการณ์จริง มันยังไงคนก็ไม่เล่นแบบเปลี่ยนสถานการณ์จริง แบบว่า หัวก็ไม่ได้ลากหัวไปแล้ว แม้เขาก็อัดตัวนั้นแหละ ไม่ต้องมาแบบลากหัวคม ลากหัวเวอร์ ไม่จำเป็นนะ ผมขอคุณยิงตายก็พอ เปิดไปไม่โดน เปิดไปบน โอ้ ไม่โดน มันกระตุกมาก มันเป็นไรวะคนดู มันเกี่ยวอะ โอ้โห คนดู ถ้าผมเล่นอย่างนี้ผมยอมไม่เล่นดีกว่าเนี่ย เอาจริง เดี๋ยวกันนะ กระตุกจัดคนดู มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ เจ้าจอ โอ้โห ตกชิบหาย ยิงมาเป็น 10 หัว ไม่ได้หัวเดียวเลย สุดยอดมาก โอ้โห ปล่อยตายคาตีน อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ อุตส่าห์ย่อเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเจอหน้าล็อบบี้ดีกว่า โอเคครับผม วันนี้เราก็ออกมาเจอหน้าล็อบบี้แล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นไงบ้างครับ เหมาหรือเปล่า ใครเหมาหรือยังไงก็อย่าช่วยกันคอมเมนต์บอกคนละหนึ่งเม้นต์นะครับว่าเหมาหรือเปล่า หรือว่า เอ้ย ไม่ใช่ เท่าไหร่ หมดกันคนละเท่าไหร่ คนละกี่เพชรนะครับ ก็คือ ส่วนผมว่าน่าจะเป็นคนที่ดวงซวยแหละมั้ง 700 กว่าเพชรนะ โอ้โห ดวงซวยจ้า ผมน่าจะเป็นคนที่ดวงซวยมากๆ มากๆ เลยด้วย มหาศาลจริง เพราะว่าสุ่มอะไรมันก็เกลือหมดเลยอะ อันนี้ก็น่าจะเกลือ ผมดูทรงละ น่าจะหมดไม่ต่ำกว่า 2,000 เพชรอะ <laughs> ใช่ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละคนดู ก็ขอบ๊ายบายนะครับคนดู ก็ see you again รักทุกคนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าจะทำอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ โอ้ย